แม่นหยังก็เอ้ย แม่นหยังจะว่าเจ้าห้องเฮาหยังก็ สบายดีเอาหยังมาให้น่ะมาให้เฮาบ่หรือว่าแนวใด <laughs>
ให้แม่ทุกวัน
ให้แม่ทองวัน
เออ
เจ้าว่าแก้วมณีให้แก้วมณีน่ะ
อยู่เฮือนน่ะมันกินข้าวอะ
มันกินข้าวอยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวสิไปเยี่ยมน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปหน่อยเด้อ
โอเคใช้จะมา หาไผ สบายดีนะ สบายดีใช้เมย์จะคือว่าจะกินข้าวซะ ฮะ กินอิ่มแล้ว พี่น้องกินข้าวกับหยังอันนั้นล่ะ กินข้าวกับปิ้งไก่ ปิ้งไก่มาแต่ไส
สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยเอาให้อีก คือใจดีแท้สาวผู้ไทยนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อันน่ะ เจ้าน่ะ ป่ามือเฮือนเจ้าผู้ป่ะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดซะน่ะเอาโอ้ยล่มเด้อ <laughs> โอเคมาเยี่ยมเฮือนน้องแก้วมณีก่อน แม่เป็นห้องบอกว่าแก้วมณีอยู่เฮือนอยู่เด้อว่าซั่น ก็ยังมาเยี่ยมน้องเพิ่นก็ได้เนาะ แม่ยังเพิ่นไปเอาหยังอันนั้นน่ะ
เอาล้อ
ฮะ ฮะ กระพุย คือหยังกระพุย
ตะดำนานะ
พี่น้องเอ้ย ยู่ไปใช้อะนะเอ้ย
อยู่ไปส่งเจ้าเขา เขาตักน้ำเมื่อเว้นนี้ไปส่ง
เอาแล้วเรียบร้อยแล้วน้ำเจ้าเนาะ โดยป้าพี่น้องเอ้ย ไปโอ้ ขลุ่มไปอันนี้ โอ้เรายืมกระพุ้ยเขา มาทางน้ำเด้แม่น้องต้าน้องน้อยเพิ่นนะ โอเค เพื่อนนางแก้วมานี่เป็นได้ล่ะอุ่นอยู่บ่นอนหั่นน่ะ ฮะ อุ่นปื้อ อันนี้นะบ่าวมีหยังมาให้เดี๋ยวเบิ่งดู ของเมย์จะได้อันนี้ได้ เอาเบิ่งดูเบิ่งดูเอาเบิ่งดู ว้า หลุดละ เอาเอ้ยอ่ะขอโทษเด้อขอโทษเด้อบ่มีคนจับกล้องให้ลองมึงดูเบิ่งดูพื้อเบิ่งดูฮะ ฮะ บ่เบิ่งพื้อให้เฮาเบิ่งดู นี่กับตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้
แม่เบิ่งลูก <laughs> มัน <laughs>
หัว ตัวนั้นแหละมันมีอยู่ตัวหนึงอ่ะ
นี่ก็งามนี่ก็งามหมด
<laughs> ให้อีหล่าใช้เบิ่งด้วย
ไอ้กูจะไรใช่ บาง
แกเบิ่งแกเบิ่งดู ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ฮะ แกะเบิ่งแกะเบิ่งใช่ใช่
โอ้ย
เห็นแต่น้องนั้นใส่เสื้อน้ำกล้องรถ บ่เตียงเพิ่นว่าเอาไปแบ่งปันโดดว่าซั่นคันยังให้ผู้ใดก็ได้ สิว่าเตียงเพิ่นเกมาบ่แม่นมาแต่ขอนแก่นพุ่นบ่ <laughs> เสื้ออีหยังอันนี้
ตูตู
จักเชื่อนี่มันยัง
ใหญ่แฮก
ให้แม่เจ้า
ใหญ่อะไร โอ้ย ใหญ่กันใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่โพดตัวนี้ เอานั้นยับมือแน่
โอเค บ่แม่นแล้วพี่ต้องดึงขึ้นมาเออเบิ่งล่าบัดนี้เบิ่งมีแต่หาวนอนเลยเบิ่งงามๆดูงามๆยิ้มงามๆดู เอ้นางแก้วมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้กินปิ้งไก่มื้อนี้ติล่ะบ่ได้ไปขี่มักสไลเดอร์บ่ ไปขี่ไปอยู่บ่ ไปตอนใด
ไปหางย่างเอ้า
ย่างเอาไปตอนใดเลย
เขาไปขี่เทได้นะ
ไปตอนใดเลย
นี่ วานนี้
ไปจะพาไปบ่ ไปกับไผเพิ่นไปกับไผ
ไปกับลาซาตุน
ไปกับสาวตุน
ย่างเอา
ย่างเอา ม่วนบ่
ม้วนขี่
ม่วนปื้อ
อาชิรุ
ขี่มักสลูดจักพันเพิ่นเก็บ
10,000
10,000
10,000ใช่บ่แม่น
15,000ละวะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย15,000กีบ
10,000 10,000ทำดู เออ เอียบดิน้องกู
พี่น้องเอ้ย ไปอีกบ่ไปเลงนี่
อีก
ไปกับไผสิไปกับไผ
หาตุ้น
ไปกับสาวตุนอีก แม่นบ่ ผู้ใดสิพาเจ้าไป
อยู่ดีลูก
ตะเวียด ตะเวียดบุก
นี่อีได้คนเอง
อีตะเวียดอยู่จ้าชาวบุก
เพิ่นว่าหยังก็อยากใช้ลูกโป่ง
ไปขี่ เราจะไปขี่
จะไปเข้าห้องน้ำบ่ เออไปเท่านั้นแหละสะไป ไปเข้าอยู่ไส
พูด
เออไปไปไปจะไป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 ก่อนไป เออไปป้าก่อนเชื่อน่ะล่มดอกฮะ
อีแม่
เพิ่นไปท่ายพี่น้องเอ้ย เออเอา ไปเก็บไว้ก่อน ปลูกไปเลยไปเข้าห้องน้ำเพื่อนข้างเพื่อนไอ้สั่นเลย กินปะโทแต่พอกินจังอุ่มหึ่มมา เฮ้ยเบิ่งจำดีเด้อหามเด้อ น้องล่มนะฮะ
ไปเฉลยละมาแล้ว
พี่น้องนี่เนาะ
บ่เฮิม
อันใดก็ไม่ตู้ บ่เฮิม
เออ
บ่เฮิมบ่ทันมาเฮ็ดได้ก็บ่เฮิม
ย่อมันนี่
อยากหยอกบ่เฮิม เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ก็ตลาดเท่เลย
อ๋อยังบ่เบิดอยู่เนาะจักอันน่ะนะเอ้ย
สี่อัน
<laughs>
ยังซักเที่ยว
ยังช่องเที่ยวโพ
โดยฮะ
เอาพี่น้องไอ้ขออภัยหลายๆเนาะไทย มาเยี่ยมน้อง แก้วมณีแล้วก็ได้สิได้มา ตามมาเบิ่งทางเอื้อย หยังก็ลืมชื่อแล้วเลย เนาะ
สาบุไล
เอื้อยสาวบัวไล เอาสบายดีอีกเทื่อเด้อเอื้อยเด้อ มามื้อเว้นนี่บ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งขอโทษเด้อเอ้ยช้อนนี่ไม้นี่ ดึงเจ้าดึงข้อเสือจะมาก็ได้ โอเคได้ได้ได้แหละได้แหละนะ พี่น้องเอ้ย เป็นได้บ่ลีมามื้อเว้นนี่พี่น้องมาคุยอันนี้กับเราหน่อยหนึงว่าเห็นเราให้คือเป็นได้คือเห็นให้อีกแล้วเว้าได้อยู่บ่เว้าอยู่ฟังได้อยู่บ่
จักบางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้เห็นอันผู้หนึ่ง
โอเค พี่น้องเอ้ยเอ้า มามื้อเว้นนี่คือบ่ทันเห็นเทื่อซะ พ่อเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่บ่นะตัวนี้
บ่
บ่เป็น
มีแต่เจ้าบ่เฮ็ดอันนี้นะ
โดยมีแต่ข้อยนี่แหละ
เอ้าจังว่าแท้ เออๆดั้งเดิมนะเอื้อยแล้วนี่เฮ็ดเป็นแก้วมณีนี่บ่แม่นฮักลิ้นนี่ซื่อบ่จักนี่บ่
ว้า
เป็นคือกัน
<laughs> ได้อยู่บ่
เราก็ฮู้คือกันเด้
มันนี่
ฮู้อยู่
โดย
กูเฮ็ดชันพุ่น
เฮ็ดซั่นบ่
แต่เก่าก็เฮียนนี่ก็โอ้ยเพื่อสิเป็นนี่จนว่าเอาแท้เอาว่า
ทักบ่เป็นมึงบอกกู
เฮียนอยู่อันพุ่นน่ะอยู่บ้านตะโคงพุ่นน่ะ
เออ อื
ชัน
ม
ต่อมาแล้วก็มาเฮ็ดอยู่พี่อีก
แล้ว ให้ฉันคูณเลยเฮ้ย
อืมๆๆ
นี่คูณเอา
พี่น้องเอ้ย
นี่
บ่เพราะว่าเห็นเอื้อยเลาอันน่ะมื้อเว้นนี่ เห็นเจ้าไห้บ่น้ำตาไหลบ่หรือว่าแนวใด
โดย
ไห้เรื่องหยังเว้าได้อยู่บ่
เรื่องอันแต่น้อยๆอัน เห็นพ่อแม่ผิดกันแบบตีกันแหละ น้องเห็นแหละอยากซอยแหละซอยบ่ได้เนาะเพราะว่ายังน้อยเห็นพ่อแม่ตีกันแล้วก็คิดตลอดอยู่ซุมื้อก็ยังคิดอยู่อันคำเก่าอะ
มันก็เห่าไอ้
อื
มันบ่ได้ลืมในหัวใจของน้องอะคิดตลอด
มอืมๆๆ
ช่วงน้องยังน้อย
นี่
เห็นอยู่กับตาก็ซอยบ่ได้เนาะ พ่อแม่ผิดกันตีกัน
เออ
ตลอด ช่วงนั้นนั่นซอยบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยมีแต่เบิ่งซื่อๆ
อาๆๆๆ พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอยากไห้บัดนี้
โดย
พ่อแม่เจ้านั่นยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ยังแต่แม่
ยังแต่แม่
โดยพ่อเสียแล้ว
พ่อเพิ่นเสียแล้ว เออๆๆพอบ่ได้เห็นเอ้าเอื้อยเลาเป็นอิหยังอีกคือไห้อีกหั้นน่ะมาเว้นนี่แบบบ่เห็นแบบว่าคือว่าแบบเลาไปซักผ้าว่าซั้น พี่น้องเอ้ยเป็นคนไห้หม้ออยู่บ่ไห้หม้อซี้บ่เจ้าน่ะหรือว่าแนวใด
บ่
ไห้ง่ายบ่
มันให้ง่ายแท้ๆ คันว่าหัวนี่ก็ส่ำไห้อยู่น้ำตาไหลนี่หัวก็ น้ำตาไหลพรากๆจักคนแบบใด
เออ
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าว่าคนทุกข์คือข้อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ได้ทุกข์ แบบหัวก็คือไห้น้ำตาก็ตกพรากๆๆๆแต่แท้ๆมีความสุขอยู่แต่
<chuckles>
ก็ยังน้ำตาย้อย
เออ
บางเทื่อก็มีความทุกข์ก็ไว้อยู่ในใจนี่แหละบ่เปิดเผยไปทางใด
อื
แนวเรา
ม
ทุกข์เนาะ
อือๆๆ
ก็จักสิเว้าแนวใดแหละอยู่ซื่อนี่แหละ
<chuckles> ไห้นี่มันก็มีสองอย่างนะพี่น้องไห้ดีใจ
โดย โดย
สองไห้เสียใจ
โดย
เนาะหลักๆหลักๆประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เออส่วนหลายนี่เอื้อยดีใจบ่หรือว่าเสียใจหลายกว่าไห้นี่
คันมันยังบ่มีอันนี้ก็เสียใจหลายแหละยังบ่มีเนาะเรายังบ่มีหยังเนาะก็มีเสียใจบ้างแหละบาง
ส่วนหลายเนาะส่วนหลาย
โดย ส่วนหลายอะ
เออ
เราขาดๆเขินๆเราบ่มีทุกอย่าง
เจ้าเจ้า
สิช่วยแม่ก็บ่ได้แนวแม่ก็อยู่ผู้เดียว บางเทื่อบ่มีเงินก็ยืมนำแม่บางเทื่อแม่ได้ไปรับจ้างก็ให้ แม่บ่ได้ก็บ่ได้ให้
อื
แม่
ม
แม่ก็คือแม่แหล้วเนาะ
โดยโดย
บ่ดีก็ยังแพงอยู่ลูกว่าสิปะก็บ่ได้ลูกตัวเอง แน่ลาวเว้าใส่ข้อยหั้นเดะโอ๊ยตายแล้วข้อยสิบ่มีเรือนอยู่แล้วสิอยู่นำเจ้าแหละลูกเอ้ย ข้อยเว้าแม่เอ้ยแคลมได้เรือนข้อยเว้านี่ได้หาเงินซื้อข้าวแหน่คันได้เรือนแล้วข้อยอยากอยู่อยากให้แม่อยู่แหล้วเนาะแม่หั้น
อื
เจ้าชีวิตของเราแม่นบ่
ม แม่น
เพิ่นเลี้ยงดูเราแต่น้อยเพื่อสิได้ลูกได้ผัวหั้นเดะ เราคิดเห็นใจแม่แต่แนวนั้น
เจ้า เจ้า
ทุกข์แท้อย่างน้อยนี่เราบ่ได้เว้าเลยเรื่องทุกข์นี่ไปอยู่เรือนผัวก็ เอ้ยน้องทางผัวดูทุกข์ดูหมิ่นก็บ่แม่นน้อย
เออ
ดูทุกข์ญ้อนหยังญ้อนเราบ่ได้นี่แม่นบ่เราอยู่นำเขาเราแกมเขาล่ะ
เออๆ
เฮา
เขาเว้าใส่
เออๆๆ แต่กี้หั้นใด
โดย
กูแม่กับเอ็มนี่เนาะ
มาอยู่เพียแต่ว่ายังทุกข์อยู่ทุกข์แต่สบายใจหน่อยหนึ่ง
อืม
เราบ่ได้ผู้เว้าในจิตใจเราก็หากินแนวนี้แหละมีก็ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้น
เจ้าเจ้า
อย่าลิ้นอีนะก็ฮักเลย
พี่น้องเอ้ย
เรื่องทุกข์ยากเฮ็ดได้
พอจะมากินแนวเลยทักไอ้ฉันนี่อ่ะ
ในใจนี่อยากได้คือหมู่คือคู่เราเพราะบ่ได้แม่นเนาะวาสนาเราเนาะ
โดยโดย
อยากได้คือหมู่มันก็บ่ได้ อดไปเรื่อยๆนี่แหละได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
<chuckles> อ้าย แบตก็สิเบิดบาดนี้เอ้า อา ค่ำมืดตื่นตาแล้วเราก็ พี่น้องบ่าวลีมื้อเช้านี่มื้อเว้นนี่เราก็ถามทางอ้ายละถามเพิ่นอยู่เฮือนชานก็เป็นจั่งใดหั้นน่ะ รายละเอียดสังกะสีสังกะสา
เห็นนู่นนี่
เผื่อมีพี่น้องอยากสดช่วยมาพอช่วยได้บ่หรือว่าแนวใดจั่งใดหั้นน่ะ
แม่
โดย
ฉันกับฉันโพด
ฮะ
ฉัน ช้ำเลยนี่ เอ็ด
<laughs>
ทักบ่ได้อันนี้มาฮักไว้ทางนี้ได้เอ็ดเลย
ก็บอกหมู่แหละลูกเออเจ้าก็บอกเพิ่นแหละเฮ็ดส่ำใด
พอเอ็ดเป็นแล้วเขาอยาก
เออ เฮ็ดส่ำนี้เด้อ
นั่งดีๆมาลูกนั่งดีๆมาลูก
เฮ็ดส่ำนี้เด้อส่ำนี้เด้อบอกหมู่แหละบ่
นั่งดี อันนี้ก็มักแต่นุ่งทรงเขินๆโอ้ย
อืม <laughs> งาม
ชงนก
งามบ่โทษแล้วนี่ใหญ่มานี่นี่
โดย
ช่องพ่อสำนี้เนาะ
เออ
แน่
<laughs>
ตักอีกนี่เนาะ โอ้ยเอามา
ไปหน่อยแบดเบิดกินนี่ก็ได้ ค่ำมืดตื้อๆบัดนี้เนาะ
โย
เออยุงหลายบ่ล่ะมันร้อนนี่ยุงอยากหลายเด้เนาะมันร้อนเนาะ
โดย
หรือว่าแนวใดมีหยังอันนั้นน่ะ
แก้วมณีอยู่ใกล้ๆกันน่ะไม่แทงกันน่ะ
ยุง
เออไม่ถือกันได้ล่ะ
โอ้ยหนูขอบคุณ
ยุงครบบ่นะ ยุงครบแล้วถ้ามันมืดแบบนี้
โอ้ยยุง
อากาศถ้ามันเย็น
โดย
ถ้ามัน อากาศหนาวแล้วบ่ค่อยมียุงปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย
อากาศ
ก็มีอยู่เด้น้องผู้นอนในนี่อันมีอยู่ยุง
มีบ่
โดย
เออ
อ่ะเอ็ด
เออ
ยุงนะ
นางบริษัทแนน
โดย
บ่หลับ นอนอะไรก็บ่หลับ
เนี่ยตรังตา
คิดอยู่ในหัวใจนี่จักสิได้เด้สิได้นำหมู่บ่
อื
หาเงินแนวนี้หั้นสิคงได้เฮือนได้ชานอยู่บ่วะ
ม อาๆบางทีก็นอนเราบ่ได้หลับ
นาเวีย
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยโอ๊ยเนาะ
คิดอยากได้เนาะอยากได้ผัดหาผัด
โดย
หาบ่ได้เฮาผัด บ่มีความคิดปัญญาคือว่าหั้นแหละ
โดยโดย
เฮาประชาชนธรรมดาหากินทั่วไป
โดย
นี่ผักกินผักมีหญ้าก็กินหญ้า
เก็บ
ไปลูกไปฮบเอาอีกลูก
แต่ ไปฮุบมาอีกนะแต่ว่าทางเอื้อยนี่ก็ ดุมันและเราบ่ได้อยู่มายามใดเราก็เฮ็ดกันพลอยเรานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เห็นเราเฮ็ดตลอดเนาะ
โดย
เฮ็ดอยู่เรื่อยๆ จักมื้อจั่งได้สมมุติว่าได้100อันนี่เอ้ย
บางเทื่อก็ คันได้มื้อละ10การนี่ก็
10มื้อเนาะ
10มื้อโดย
10มื้อก็ได้100
โดย
10มื้อได้100บัด สมมุติได้100นี่ได้แสนได้ล้านห้าเนาะ
โดย
ล้านห้านี่เจ้าจ้างค่ารถลงไปเท่าใดไปสวรรค์
จ้างค่ารถลงไปคนละ
ไปขาย
100,000
คนละแสน
โดยคนแบบเจ้าของเนี่ยนะแบบข่อยนี่นะละ100,000แหละจ้างอันค่าไม่พอนี่ต่างหากอีกมัดเป็นมัด
จ้าง
มัดหนึ่ง25,000และมัดหนึ่งอะ50ก้าน
เออ
ละ 25,000ต่อมัดหนึ่ง
เออๆๆ
รวมๆคันเฮาเอาลง5มัดก็2มัด50แล้วเนาะไล่ปานอันนั้นแหละไล่อยู่นำมันแหละ คนก็100,000แล้ว
คนก็100,000เลย
โดย
บ่ง่ายๆนี่เราเฮ็ดแล้วนี่ เราจ้างรถโดยสารลงไปขาย
โดย
ลงไปขายอยู่สวรรค์พี่น้องเอ้ย
โดย
เหลือมาอยู่บ่ล้านหนึ่ง
เหลือ
ได้อยู่จักล้านหนึ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าสัก
นี่มัน
ล้านห้าเราได้นี่สมมุติ100อัน แต่ว่าถ้ามันขี้ร้ายเพิ่นก็ติอีกได้บ่
โดย เขาก็หาอันงามๆหน้าๆหั้นแหละคือว่านั่นล่ะว่าค่ะเฮาซื้อเฮาก็จักได้งามแม่นบ่เขาก็ขายต่อเด้
แม่น แม่นแม่น
เฮาคือเฮาหั้นแหละเฮาก็จักได้งาม
แม่น
ก็มีอันคันมันงามเขาก็ชมว่าของเจ้ามันงามนะว่ะ
โดย
เขาก็ชมอยู่เด้ใจดีอยู่
<laughs> ก็งามอยู่งามอยู่พี่น้องของเอื้อยแล้วก็ได้
โดย
แต่ <laughs> มีเฮ็ดแล้วเด้อบ่จักอันเดี๋ยวนี้
ยังอยู่
ยังบ่แล้วเทื่ออยู่
โดย
คันว่าแล้วแล้วสิซื้อซอยนำเลาพี่น้องพอได้เมือ ไว้เรือนเมือให้พี่ให้น้องนั่นแหละ ก็จำเป็นก็ต้องใช้อยู่เดะ ซื้ออยู่พู้นก็30เพิ่นขาย แล้วแต่บางหม้อง
อยู่พี่ก็ขายเขาขายย่อยอะ20,000แต่เขาส่งเฮาส่งอยู่ห้านนั่นการหนึ่ง15,000เพื่อเราสิขายต่อเด้ เรากินเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนาะมิ่นๆเนาะบ่ว่าเจ้าบ่ว่าข้อยแล้ว
แม่นแม่นแม่น ขาย20,000เพิ่นก็กินกำไร5,000กีบ
โดย
ก็บ่ได้กินหลายนะเพิ่นก็ได้
โดย
แต่เพื่อลงสวรรค์พู้นก็มันไกลเด้เพื่อส่งไปส่งมา
โดย
ขายอัน30บ่หรือว่า35หรือว่า25เพิ่นก็ได้อันละ10,000
โดย โดย
<laughs> ไป
น้องก็ว่าอยากไปหาอยู่อันนี้หั่นอันอยากไปหาผัดรถผัดบ่สมบูรณ์รถจักรหั่นนะเฮาไปตามผาอันนี้ก็พอแห้งไปนี่ก็
โดยโดย
ไปหาตามภูตามผาอันนี้คันมีรถคักๆแล้วก็ ไปหมดสองผัวเมียนี่ได้
ได้หลายเนาะ
โดยได้หลาย
ไปหาหญ้าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
หาหญ้าอันนี้หั่นไก่มันอยู่มันมักอยู่ตามผาอันนี้
แต่จำสมมุติมีรถพ่วงข้างเนาะ
โดย
ไปก็สิง่ายอยู่
โดย
พี่น้องเอ้ย แต่ละผัดมันบ่มีบัดนี้ รถพ่วงข้างรถพ่วงจะไปแก้เอาหั้นนะ ง่ายพี่น้องเอ้ย
รถจักรก็ได้
มีเอารถจักรนี่ไปฮุบเอาง่ายบ่ใส่ถุงเอาเนาะ
เฮา โดยเฮาไปหาแต่ป่าแล้วเฮาก็มัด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 บักใหญ่หั่นนะ เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็ ใส่ในรถหั่นก็แก้เมื่อ หามือละมัดมือละมัดหั่นแหละน้อยๆเทื่อละน้อยหั่นแหละ เฮาอยากได้หลายบ่เดียวก็บ่ได้
เจ้าเจ้า เจ้า
มื้ออื่นก็ไปอีก คันมันมีสมบูรณ์แบบอ่ะ
โดย
แต่มันบ่มีเฮาก็ บางเทื่อรถเพอีกเอาก็โอ้ย แป้งรถอีกเจ้าก็เอามาแต่ใช้อีกเงินก็บ่มีแม่นบ่
<laughs>
จะคอยเฮ็ดน้อยๆเธอไปนี่แหละ
โดยโดย <sighs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
การว่าจูป่ะ
ฮะ
ว่า
เมื่อแหละ
หลักๆยากลูกอีหลีเอ้ย
เอ้ค่ำเลยติ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก่อนอยู่เฮือนผัวน่ะไปใช้ก็อุ้มลูกไปนำ ไปกงป่าก็เอาลูกไปนำเฮ็ดหยังก็เอาลูกไปนำบ่มีไผจับไผบายเด้
<laughs> โดย ไปขี่สไลเดอร์บ่นาง
อุ้มไป อยากไป
โอ้ย
เนี่ย
<laughs>
เงินเจ้าวะถามพ่อจะรู้
บากลำบนแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้า
ไปถามพ่อไป
คำมืดตื่นตาเลย ไผสิพาไปจะไปขี่น่ะ
ไปนั่งไปน้ำมู
พ่อสิไป
พ่อคือบ่ให้พ่อพาไป
พ่อพาไป
พ่อพาไปเป็นหยังนาง
มื้อนี้ วานนี้บ่มีเงินจักกีบเอ้ยแม่เอ้ยเฮาจะไปสไลเดอร์เด้อแม่เอ้ย
เพิ่นมีมักสไลเดอร์เด้
เขาว่าบ่มีลูกบ่มีเงินนะลูกเอ้ยพ่อเจ้าก็ไปแท้ข่อยว่าเชอบ่แลงพ่อก็มาจวดโลด
เอ้า แล้วบ่าวให้ไปขี่เด้อ ไปขี่มักสไลเดอร์เด้อเก็บไว้จบดีเด้อ
น้องอีก
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ว่า พ่อเพิ่นมาแต่ผู้หั่นเฮ็ดได้ เจ้าโทรว่าอยากได้เงินไปเบิ่งบุญเขาว่าข่อยบ่ได้โทรแล้วเขาว่าลูกเจ้าน่ะให้อยากไปบุญเขาว่าข่อยบ่ได้เงินจะกีบเห็นหมู่กินหยังก็ให้อยู่
<laughs>
จักสิเฮ็ดได้ เฮาก็เบิ่งซื่อๆแล้วเนาะแนวบ่มีเงิน
โดย
เบิ่งซื่อๆ บ่ได้พ่อเพิ่นมาได้เงินหน่อยหนึงพ่อเพิ่นไปแทนนั่นน่ะดีใจไปเลยคืนนี้
<laughs>
ดีใจแล้วก็ไปเลย
เออเอาโอเคฉันเฮาไปป้ากันเด้อเด้อบัดนี้เด้อค่ำแล้วเด้อ
ข่อยบ่อยากไป โดย
ขอตัวออก กลับบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
เดี๋ยวสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่นะได้ก็ได้เด้อ
โดย
ไปสบายดีเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดีสบายดีลูก
เก็บไว้จบดีเด้อเงินน่ะเด้อโดยอ้ายโดยโดย
สบายดีเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดย
โดย เด้อ
เดินทางปลอดภัย โอเค โดยโดย ไป โอเคพี่น้องเอ้ย ขออภัยเดี๋ยวหลายเนาะคลิปนี้กับบ่ลุงปุงป่วยพี่น้องมาแต่ปุ๊ นางแก้วมานี่แล้วก็ได้มาถามไทยนางเอ้ยสั่นบ่แม่นเอ้ยสั่นที่เอ้ยบัวไลเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้เนาะมีความทุกข์กายทุกข์ใจว่าซั่นอยู่ที่ดินเพิ่นอยู่โรงเรียนนี่แหละก็ บางคืนก็นอนบ่หลับว่าซั่นคือเราเว้าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะมีความทุกข์หลายอย่าง พี่น้องเอ้ยแต่เราก็ดุมันแล้วเราบ่ได้ย่อท้อต่อโชคชะตา เนาะ เราก็เฮ็ด งานของเราไปอยู่เรื่อยๆจั่งใดลักมืดตื้อถือแล้วก็ยังเฮ็ดอยู่หั้นน่ะ ขมุกขมุมอยู่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ก็น่าสนับสนุนพี่น้องเอ๋ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่ได้เองขออภัยหลายๆถ้ามันภาพมันบ่งามถ้าคลิปมันบ่ ถูกอกถูกใจพี่น้องก็ได้ภาพมันก็สิมืดๆสั่นๆในก็ได้นะพี่น้องเนาะเอาไปก่อนละเด้อพี่น้องยามค่ำๆแลงๆให้อยู่ดีมีแฮงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อ
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพัน